เป็นอีกหนึ่งนักแสดงดาวรุ่งที่กำลังพุ่งแรงสำหรับยูโด แต่ใครจะรู้ว่าเขาคนนี้กว่าจะกู้ตัวเองกลับมาได้นั้น ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะว่าก่อนหน้านี้หากย้อนเวลากลับไปเมื่อสองปีที่แล้วยูโด ถึงขั้นไปไม่เป็นเพราะแพลนวิวาห์ที่วางไว้ล่มไม่เป็นท่า สุดท้ายก็ไปไม่ถึงฝั่งฝันถูกหักอกจนเสียศูนย์ เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบาก เจ็บเพียนตายเลยก็ว่าได้ โดยล่าสุดนะคะยูโดได้มาเผยเรื่องราวในอดีตว่า คาดหวังว่าคนนี้จะเป็นคนสุดท้ายที่เราจะแต่งงานด้วย แต่สุดท้ายก็ไม่เป็นอย่างที่หวัง เหมือนเราเอาใจไปผูกกับเขาไว้เยอะ พอผิดหวัง เหมือนเราเป๋ใช้เวลาสองปีกว่าจะกู้ตัวเองกลับมาได้ ครึ่งปีแรกแทบตายกินไม่ได้นอนไม่หลับ ยอมรับว่าน้ำหนักลดไปสิบกว่ากิโล จากเจ็ดสิบห้าเหลือแค่หกสิบห้า สำหรับยูโดนะคะ เป็นนักแสดงหนุ่มหล่อ หุ่นนายแบบเป็นเด็กปั้นในสังกัดของเอศุภชัย เคยแจ้งเกิดจากละครเรื่องเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษ และผลงานล่าสุดก็คือเกี้ยวกลางดงนั่นเอง